สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ฝนห่วยๆครับ มาครับ กินข้าวกับบ่าววีครับมื้อนี้มี สะตอผัดทะเลครับ มีกุ้งมีหมึกครับผัดสะตอ แล้วก็ หอยหวานผัดกะทิ ได้หยังกินแหน่ครับทางนั้นมา ลองมานำกันแซ่บๆลุยเลยครับมื้อนี้ เอาแบบ กินผู้เดียวกินผู้เดียว เผ็ดๆครับ แซ่บๆขึ้นสะตอมื้อเช้าไปขึ้นสะตอมึนๆฝนตกๆครับพอดีเลย อืม แซ่บครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย บักหอยก็ได้มามื้อนี้เพราะว่า น้ำมันลงนะครับน้ำลงหลายๆ ไปมื้อเช้า ไปเข็นเรือ ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนครับ อยู่ใต้ส่วนนี้ยอมรับว่าฝนดีดีครับ สะตอเป็นสะตอเลยมัน เน้นๆครับ ผัดเผ็ดๆใส่ เครื่องแกงหลายๆครับ เห็ดปวกก็ออกหลายๆครับช่วงนี้อยู่ใต้ เห็ดปวกนี่ออก ว่านไม่ได้เห็ดปวกตาบมา กะละมังใหญ่หนึ่งครับ เขาเจ้า บ่ได้ไปหาเพราะว่าทางใต้เขาเจ้าบ่ค่อยกินเห็ดนะครับ เขาเจ้าย้านมันเบื่อ ก็คืออีสานบ้านเรา อีสานบ้านเรานี่โอ๊ยอย่างมักเลยเห็ดปวกแพงครับ ครับหมึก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  หวานฉ่ำขนาดเลยครับ อืม สนใจหลาย เผ็ดเผ็ด เอาเฮีย ขออภัยครับ ตัดกับหอย หอยขาวครับ คล้ายๆหอยหอยตลับ เมื่อเท่านี้ ไปส่งลูกไปโรงเรียนครับ เห็นเรือเอามาโอ้ย ฝนตกแห้งเลยหนาว ก็เลยผมบ่เอามาหลายครับ จะไปหาใหม่อยู่ เอามาต้มกะทิ ผัดกะทิ ออกหวานๆจังหน่อยครับ มันจะออกหวานมัน พอมันหวานมันปั๊บ หอมกะทิล้วนให้มันได้ครับ มันก็หลายๆส่วนเลยครับ อันเนี้ยเรามือได้ก็ได้ กุ้งกุ้งกุ้ง ใส่กับหมึกจะหน่อย เฮ้ยเบิดฝนฝนเยอะๆอย่างนั้นเนี่ย เบิดฝนละเอาเลยว่าตาย
โอ้โหวันนี้เลยจะตุ้ย น้อยว่า เราคนนี้เลย มาว่าไม่ว่า
หอยนี่
มันในต้องติดเสียงบนบนหนังยี่
สารพัดหอยครับ
ต้องพูดมาหายวะ
เอามารวมกัน
เดี๋ยวที่ได้มาปักงามมุ้ย น่าอยาก ไม่มาเนี่ยจ้า เฮ้ยชุบลมอี
เผ็ดๆครับ
ชุบได้อยู่
ได้อะ อย่างน้อยก็อ่อนไปไหมนะ
อย่างนั้นที่อ่อนไป ชุบไป อ่าอ่าอ่า
นะครับ อันใหญ่อันใหญ่
ฮะ
กินแล้วพ่อ
อ่ะเอาเลย กินก็ต้มเลยกินเลย
หอยแบบนี้หน่วยใหญ่ครับนี่
ฮะ
ใหญ่เลย
คือว่า
เป็นแบบ มือเขาเจ้าได้หลายได้ แต่ละคนนี่ได้ประมาณ เป็นร้อยสองร้อยหน่วยนะครับ เผ็ดครับ สะใจอะไร กุ้ง ใส่สตอเน้นๆ เดี๋ยวที่บ่เห็นครับ อืม ฝากแหน่เด้อครับฝากเบิ่งคลิปแหน่ เบิ่งคลิปบ่าววีแหน่ มาเยี่ยมมายามกันช่วง หยุดยาวนี่ครับ พามาหาหอย ยาวรถหน่อยมาแล้วรถใหญ่มา จังสิได้หลายครับ เอารถคันใหญ่ๆมาใส่หอยได้พาไปหาหอยครับ กำลังแรงช่วงนี้ อายะเลย ทำได้กิน รถสิบล้อมาขนแล้วเนี่ย เพราะว่ามันไปตามฤดูมันครับ เบิดหนานี่ มันก็สิ เบิดอายุของมันหอย ก็สิตายอันมีเสือมันสิเกิดมาใหม่ครับ ยิ้มหลาย แซ่บครับ ฝากคลิปบ่าววีไว้เด้อครับเด้อให้พ่อแม่พี่น้อง ซอยเบิ่งซอยติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมแน่ เดี๋ยวสิหาแนวดีๆมาให้เบิ่งนำ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับผม